ที่อยากจะฝากให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะว่าเราจะมีรายการพิเศษใจฟ้านะคะ ชื่อตอนรวมพลังน้ำใจสนับสนุนเทศบาลเมืองหนองปรือ เป็นการสงเคราะห์ผู้ป่วยนะคะ ผู้ติดเชื้อเอดส์ด้วยนะคะ
ขออธิบายเพิ่มเติมนะในฐานะที่รู้เรื่องนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคือที่หนองปรือเนี่ยก็จะมีกลุ่มผู้ป่วย
ได้ค่ะ ค่ะ
ผู้ติดเชื้อนะอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งที่เสมือนกับการถูกต่อต้านอยู่นะ
อืม
แต่ที่ทางออกในเรื่องนี้เนี่ยความจริงเราไม่ใช่ผู้กำหนดหรอก
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็คงจะเห็นด้วยถ้าหากว่าถ้าที่หนองปลือมีที่สักแห่งหนึ่งที่จะรองรับผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยโรคเอดส์ให้อยู่อย่างเหมาะสมได้
ค่ะ
นะ ซึ่งอันนี้เราก็เลยคิดกันว่า เราน่าจะเอาเรื่องนี้มานำเสนอคนทั้งประเทศให้ได้เรียนรู้รับรู้แล้วก็ช่วยกัน
ค่ะ
ซึ่งต่อไปอาจจะมีที่อื่นๆที่อยากจะให้เราช่วย สนับสนุนให้มีสถานที่พักฟื้นสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์ผู้ป่วยเอดส์เหมือนวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าก็ดูแลโดยชุมชนดูแลโดยอบต.หรือแต่ละที่สนับสนุนกันไปแต่เราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางเป็นจุดกลางที่มารวมน้ำใจของคนให้
อื มค่ะ อืม
เพราะในวันที่7สิงหา
สิงหาคมค่ะ
2 ชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะตั้งแต่5 ทุ่มถึงตี
ถึงตีหนึ่ง
1เลย
อันนี้เราก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวหนองปรือด้วยอยากให้ดูรายการนี้ทั้งประเทศนะได้ช่วยกัน
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะ มีที่อีกที่หนึ่งสำหรับ ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อได้พักพิงขึ้นในประเทศไทยอีกที่หนึ่งที่หนองปลือ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวน ชาวหนองปลืออยากจะมาร่วมรับโทรศัพท์ด้วยก็ยิ่งดีนะฮะ
นี่เห็นบอกว่าท่านนายกเทศมนตรีท่านเองก็จะเดินทางมาร่วมรับโทรศัพท์ด้วย
จ้ะ อันนี้ขออนุโมทนาด้วยนะจ้ะ
ใช่ค่ะทั้งหมด 30คู่สายนะคะที่หมายเลข 027 276 4242นะคะ022764242แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ล็อกเวลาไว้เลยนะคะคืนวันที่7สิงหาคมตั้งแต่5ทุ่มจนถึงตี
จ้ะ จ้ะ
1ทาง NBT ของเรานี่แหละนะคะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ติดเชื้อ
ใช่จ้ะ จ้ะ
HIV นะคะ
จ้ะเป็นรายการใจฟ้าของเราภาคพิเศษ
ใช่ค่ะ
ยาภาคพิเศษ
2ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะวันนี้น่าเสียดายเวลาของรายการของเราหมดแล้วนะคะต้องขอ
2 ชั่วโมงจ้ะจ้ะ